สวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่อง toonzaza นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มกล่องเอ่อ skin Legends นะครับห้าคูปองเนาะงบประมาณสี่สิบห้าปองเนาะครับผมได้ประมาณเก้ากล่องนะครับซื้อทีละกล่องเลยดีกว่าเลยนะครับ เพจมาครับคนดูเมื่อกี้เราล้างโชคไปแล้วนะครับหนึ่งกล่องนะ เรามาลุ้นอีกแปดกล่องนะครับผมไปเปิดทีละกล่องนะครับที่สองนะครับ ปรับเพจกล่องที่สามนะครับ ปรับเพจกล่องที่สี่นะครับ บับเพชรโอ้โหไม่สมนะครับ เพชรอีกแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหชิ้นส่วน skin เฮ้ยต่อนะครับ โอ้โหแม่งมึงไม่แกะให้ออกเลยเหรอวะเฮ้ย สุ่มขำๆนะครับผมขำจริงก็เปล่า โอ้โหยี่สิบเพชรสุดท้ายลุยลุย เกลือแดกนะคนดูที่คำรับชมนะครับผมผมครับ เจอกัน